ต่อไปท่านศุภณัฐ มีนชัยนันท์เชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายศุภณัฐ มีนชัยนันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครบางเขนจตุจักรหลักสี่จากพรรคก้าวไกลครับผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายญัตติแต่งตั้งกรรมการวิสามัญพิจารณาการแก้ไขปัญหาการจ้างงานการเพิ่มทักษะแรงงานและการจัดตั้งสภาแรงงานจังหวัดครับ ท่านประธานครับเช่นเดียวกับเพื่อนสมาชิกที่อภิปรายไปส่วนตัวผมสนับสนุนทั้งการเพิ่มสิทธิ์ให้กับพี่น้องแรงงานและการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำครับเพราะปัจจุบันนี้ค่าครองชีพสูงมากรายได้ไม่พอกับรายจ่ายแต่ในขณะเดียวกันผมก็ไม่ได้อยากให้แรงงานเหล่านี้หยุดอยู่แค่ค่าแรงขั้นต่ำผมอยากให้แรงงานเหล่านี้มีรายได้มากกว่านี้เรียกเงินได้มากกว่านี้ครับท่านประธานการที่มีแรงงานจำนวนมาก และยังคงได้รับค่าแรงขั้นต่ำอยู่คือความล้มเหลวของรัฐบาลในการยกระดับแรงงานครับ ในมิติของตลาดแรงงานเสรีฝั่งนายจ้างเองก็อยากได้แรงงานที่มีคุณภาพสามารถสร้างเงินสร้างกำไรให้กับเขาได้คงไม่มีใครอยากเสียแรงงานเหล่านี้ไปและในขณะเดียวกันในฝั่งของแรงงานก็ในฝั่งของแรงงานเองถ้าเกิดมีทักษะที่ดีตอบโจทย์สามารถสร้างเงินสร้างรายได้สร้างกำไรให้ธุรกิจได้แรงงานเหล่านี้จะสามารถต่อรองและเรียกร้องค่าจ้างที่สูงขึ้นได้ถ้านายจ้างไม่จ้างแรงงานก็สามารถมีทางเลือกอื่นไปทำงานที่อื่นหรือแม้กระทั่งไปทำงานที่ต่างประเทศได้เพราะฉะนั้นคำถามจริงๆแล้วของวันนี้ก็คือเราจะพัฒนาฝีมือแรงงานและสร้างแรงงานที่มีคุณภาพและเป็นที่ต้องการของตลาดจนมีอำนาจต่อรองอำนาจในการเรียกร้องเงินเดือนที่สูงขึ้นได้ด้วยตนเองโดยที่ไม่ต้องถูกบีบค่าจ้างได้อย่างไร คำตอบครับคือการศึกษา ท่านประธานครับการเตรียมตัวและการสร้างคนคนหนึ่งเพื่อที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานสิ่งที่เราลงทั้งเงินและลงทั้งเวลาไปมากที่สุดคือกับการศึกษาบางคนเราใช้เวลาฝึกฝนและเวลาเรียน 10-20 ปีเสียเงินเป็นล้านแต่กลับจบมาไม่สามารถตอบโจทย์กับตลาดได้หางานไม่ได้หรือหาได้แต่รายได้ก็ไม่พอหรือเรียกค่าตัวไม่ได้สิ่งที่เราต้องโทษไม่ใช่โทษแค่กระทรวงแรงงานนะครับต้องโทษทั้งกระทรวงศึกษาและกระทรวงอวด้วยเช่นเดียวกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งครับทั้งการปฏิวัติอุตสาหกรรมทั้งโลกาภิวัตน์ globalization ทั้ง technology disruption หรือการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีรวมถึง AI และก็ ChatGPT แต่ปัญหาของเราคือระบบการศึกษาที่ไม่สามารถปรับตัวให้ก้าวหน้าได้ทันกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นและการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้เราไม่ได้ปรับปรุงระบบการศึกษาและหลักสูตรการศึกษามานานปัญหาก็เลยถูกสะท้อนด้วยอัตราการว่างงานของคนจบใหม่ที่สูงขึ้นเดี๋ยวขอสไลด์ถัดไปด้วยครับ และกระทั่งอีกอันหนึ่งครับแม้กระทั่งผลคะแนนของปีซ่านะครับปี 2018 นะครับที่วัดความสามารถด้านทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ แล้วก็ความสามารถในการอ่านประเทศไทยเราอยู่อันดับที่ 66 จาก 78 ประเทศที่มีการสอบวัด การศึกษาที่ไม่ตรงปกและไม่เท่าทันโลกยุคใหม่ทำให้ไม่สามารถสร้างแรงงานและเยาวชนที่มีทักษะตรงกับความต้องการของอุตสาหกรรมในปัจจุบันได้รวมถึงไม่สามารถรองรับการพัฒนาและการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆในอนาคตได้เป็นหนึ่งในอุปสรรคที่ทำให้ไทยไม่น่าดึงดูดเพียงพอในการลงทุนสำหรับหลายๆบริษัทที่จะเข้ามาลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านเทคโนโลยีและด้านวิศวกรรม สิ่งเหล่านี้ต้องแก้ปัญหาด้วยการปฏิรูปการศึกษาครับสไลด์ถัดไปครับ จากกราฟนะครับมี6สิ่งที่ผมอยากนำเสนอครับเพื่อแทรกเข้าไปในโครงสร้างของการศึกษาเดิมนะครับสไลด์ถัดไปเลยครับข้อแรกนะครับคือเรื่องของ 21st century skill ครับก็คือทักษะในศตวรรษที่ 21 คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ความสามารถในการเข้าใจเทคโนโลยีความคิดวิเคราะห์ในการแก้ปัญหาการสื่อสารความเป็นผู้นำและโดยเฉพาะยิ่งทักษะชีวิตทั้งเรื่องของการเงินเบื้องต้นบัญชีเบื้องต้นกฎหมายเบื้องต้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอในอนาคตทั้งนั้นครับ2ครับคือการทำ career trial ครับก็คือการให้เราได้ลองให้ผู้เรียนได้ลองเรียนรู้และสัมผัสกับอาชีพที่หลากหลายขึ้นจริงในระหว่างที่เราเรียนศึกษาอยู่ในช่วงมัธยมนี่แหละเพื่อค้นหาตัวเองเพื่อดูว่าตัวเองจะเลือกแนวทางหรืออาชีพไหนในอนาคตหรือจะไปทั้งสายสามัญหรือจะไปในสายของอาชีวะ เรื่องที่3ครับคือการฝึกงานในช่วงมหาวิทยาลัยและช่วงอาชีวะนี่แหละต้องฝึกจริงๆครับจบมาแล้วคุณต้องมีทักษะพร้อมทำงานไม่ใช่แค่ถ่ายเอกสารไม่ใช่การเสิร์ฟกาแฟเชื่อไหมครับท่านประธานครับในกระทรวงของประเทศไทยนี่แหละครับเด็กนักศึกษาที่เข้าไปฝึกงานณเวลานี้ให้เขาเสิร์ฟกาแฟอยู่เลยครับนี่ในกระทรวงของประเทศไทยนะครับไม่ใช่ที่ไหนไกล เรื่องที่4ครับสไลด์ถัดไปครับคือการทำ skill mapping ครับ skill mapping คืออะไรคือการ match demand ของตลาดกับทักษะของแรงงานให้ตรงกันครับนี่คือการปรับหลักสูตรในการเอาความต้องการจริงของตลาดความต้องการจริงของธุรกิจในอุตสาหกรรมต่างๆมาปรับและ match เข้ากับหลักสูตรเพื่อที่รู้ว่าอาชีพไหนเราต้องการคนแบบไหนเข้าไปอยู่ในระบบวิชาไหนทักษะไหนสำคัญและต้องใช้จริงในอนาคตคุณก็เรียนอันไหนที่ไม่ใช้คุณก็ตัดทิ้ง 5ครับคือเรื่องของ lifelong learning หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่เพื่อนสมาชิกเคยได้พูดไปแล้วและ6นะครับคือการสร้างเรื่องของ grit แล้วก็ growth mindset ครับการสร้าง grit mindset คืออะไรคือการสร้างให้เราเชื่อว่าเราเป็นได้ทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าเราไม่ยอมแพ้ถ้าเรามีความเพียรมีความพยายามมากพอส่วน growth mindset คือความคิดที่เชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้แล้วเราต้องมีความคิดที่อยากจะเติบโตไปได้ไกลกว่านี้และพร้อมที่จะเรียนรู้มากกว่านี้ครับ mindset เหล่านี้จะเป็นตัวหล่อหลอมเพื่อสร้างแรงงานที่มีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้คือเรื่องสำคัญของระบบการศึกษายุคใหม่ครับเพื่อปรับตัวและสร้างการแรงงานใหม่เพื่อสร้างแรงงานใหม่ๆให้ตอบโจทย์และเท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงและบริบทของโลกยุคใหม่ ท้ายนี้ครับท่านประธานครับก่อนจบการอภิปรายผมมีเรื่องด่วนเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากเพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้ช่วยกันติดตามด้วยครับคือเรื่องของการเข้าถึงเงินกู้ยืมกยศครับ ผมติดตามเรื่องนี้มาสักพักแล้ว และเพิ่งได้รับหนังสือชี้แจงกลับมาจากผู้จัดการกองทุนกยศลงวันที่ 17 ตุลาคม หรือ 2 วันที่ผ่านมา มีผู้ก่อกู้ยืมทั้งหมด 770,000 คน ได้รับอนุมัติแล้ว 97% หรือ 750,000 คน แต่รู้ไหมครับ ที่อนุมัติแล้วและมีการโอนเงินจริง ๆ จากกยศเนี่ยมีเพียงแค่ 68%หรือ 520,000 คนเท่านั้น แปลว่าอีก 230,000 คนกำลังรอเงินอยู่ และทั้งที่เปิดเทอมก็เปิดไปเรียบร้อยแล้ว และค่าเทอมต้องจ่ายแล้ว คนเหล่านี้ต้องกู้ยืมเงินจากที่อื่นมาก่อน เป็นหนี้นอกระบบเพื่อจ่ายในระหว่างที่กำลังรอเงินจากกยศนี่แหละครับ หลายครั้งจะทำให้เกิดปัญหาการตกหล่นทางการศึกษา ก็คือการเข้าไม่ถึงเงินทุนในการที่จะเข้าไปเรียน ในการที่จะเข้ามหาวิทยาลัยในการจ่ายค่าการศึกษาทำให้เสียโอกาสในการพัฒนาตนเอง และสุดท้ายก็จะตามมาด้วยรายได้ที่น้อยลงครับ เรื่องนี้ใหญ่มากยังไงผมก็อยากจะขอฝากท่านประธานนะครับไปยังรัฐบาลแล้วก็ขอฝากเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับในการช่วยติดตามเรื่องนี้นะครับและเร่งหน่วยงานให้รีบจัดการแทนพวกเราโดยด่วนนะครับ ขอบพระคุณครับ